ในยุคที่ผู้คนออนไลน์กันตลอดเวลา แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าที่เคย ความเหงากลายเป็นเงาสีเทา ที่เกาะกุมหัวใจของคนจำนวนมาก ทั้งคนที่อยู่ท่ามกลางฝูงชน คนที่มีคู่ครองแต่กลับไม่มีความเข้าใจ หรือแม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่กลับรู้สึกว่างเปล่าภายในใจ หลักธรรมของพระพุทธเจ้า คือหลักธรรมที่ไม่หลีกหนีความจริง ไม่เพิกเฉยต่อความเปราะบางของใจมนุษย์ แต่กลับกล้าที่จะมองเข้าไปยังความทุกข์ เพื่อเข้าใจและก้าวข้ามมันไปอย่างมีสติและปัญญา วันนี้เราจะร่วมกันถอดบทเรียนจากความเหงา เพื่อให้ใจของเรากลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง หนึ่ง ความเหงาไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นกระจกสะท้อนจิตใจ ความเหงาเป็นความรู้สึกที่ไม่มีใครปรารถนา มันไม่ส่งเสียงดัง แต่มักจะมาเยือนในช่วงที่โลกภายนอกเงียบที่สุด และแม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่บางครั้งมันกลับยิ่งทวีความชัดเจนขึ้นอย่างประหลาด หลายคนมองความเหงาเป็นเหมือนศัตรู เป็นสิ่งที่ต้องกำจัด เป็นเงามืดที่ควรหลีกหนีให้ไกลที่สุด แต่ในมุมหนึ่ง ความเหงากลับทำหน้าที่เสมือนกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนใจเราให้เห็นอย่างตรงไปตรงมา หากไม่มีความเหงา เราคงไม่รู้เลยว่าหัวใจเรากำลังโหยหาความเข้าใจ เราคงไม่ทันสังเกตว่าชีวิตเราถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวการถูกลืม เราคงไม่เคยหยุดถามตัวเองว่าทำไมการอยู่คนเดียวถึงทำให้เราทุกข์ ในทางจิตวิทยา ความเหงาไม่ได้เกิดจากการอยู่ลำพัง แต่มันเกิดจากความรู้สึกขาดการเชื่อมโยงอย่างมีความหมายกับผู้อื่น และเมื่อเราเฝ้ารอให้ใครบางคนมาเติมเต็ม มารับฟัง มาทำให้รู้สึกว่าเราไม่ไร้ตัวตน ความเหงาจึงยิ่งหนาแน่นและบีบคั้น แต่ถ้าเรากล้าหยุด กล้าหันหน้ามามองความเหงา จะพบว่าความเหงานั้นไม่เคยโกหก มันบอกเราตรงๆว่า ตอนนี้ใจของเธอว่างเปล่า และเธอยังไม่รู้จักตัวเองดีพอ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หากเรายังยึดติดว่าความสุขจะต้องมาจากใครบางคน เราก็จะทุกข์เพราะการไม่มีใคร แต่ถ้าเราค่อยๆฝึกให้ใจเป็นที่พึ่งของใจ ความเหงาจะเปลี่ยนจากการกัดกร่อนจิตใจ กลายเป็นการปลุกเราให้กลับมารู้ตัวอีกครั้ง ลองนึกภาพความเหงาเป็นห้องว่างหนึ่งห้อง หลายคนรีบวิ่งออกไปจากห้องนั้น เพราะทนกับความว่างเปล่าไม่ไหว แต่บางคนเลือกที่จะนั่งอยู่กับมัน ค่อยๆตกแต่ง เติมแสง เพิ่มอากาศ จนในที่สุด ห้องนั้นก็กลายเป็นที่พักใจที่อบอุ่นเงียบสงบ ไม่ต้องมีใครอยู่ด้วย ก็ไม่รู้สึกขาดอะไรอีก หญิงสาววัยทำงานคนหนึ่ง เธอเคยเป็นคนที่กลัวความเงียบมาก ทุกครั้งที่อยู่บ้านคนเดียว เธอต้องเปิดทีวีหรือวิทยุไว้ตลอดเวลา เธอบอกว่าความเงียบมันน่ากลัว เหมือนถูกทิ้ง แต่เมื่อวันหนึ่งเธอเริ่มศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า และฝึกนั่งสมาธิวันละสิบนาที เธอเริ่มได้ยินเสียงภายในใจของตัวเองชัดขึ้น เสียงของความคิดที่เธอเคยกลัวกลายเป็นเสียงที่บอกว่า เธอไม่ต้องการใครมาเติมเต็ม ถ้าเธอรักและเข้าใจตัวเองมากพอ ความเงียบที่เคยเป็นศัตรู กลับกลายเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ ความเหงาที่เคยเป็นบาดแผล กลับกลายเป็นครูผู้สอนให้เธอรู้จักความสุขจากภายใน สรุปคือ ความเหงาไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัด แต่เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจ เมื่อใดที่เรากล้าหยุดมองมันตรงๆ เมื่อนั้นเราจะเห็นว่า แท้จริงแล้วความเหงาไม่ได้ทำร้ายเรา แต่มันพยายามบอกเราว่า ถึงเวลาแล้วที่จะกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง สอง ทุกข์เพราะเหงา คือสัญญาณให้เรารู้จักใจตัวเอง ในทุกที่เราเผชิญ บ่อยครั้งเราอยากให้มันผ่านไปเร็วที่สุด โดยเฉพาะทุกข์จากความเหงาที่เหมือนหลุมดำดูดพลังใจ มันไม่เพียงทำให้เรารู้สึกว่างเปล่า แต่ยังทำให้เราสงสัยในคุณค่าของตัวเองว่า เรายังสำคัญอยู่ไหม ยังมีใครคิดถึงเราไหม เราเป็นคนที่น่ารักพอไหม ถึงไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ คำถามเหล่านี้ไม่ใช่คำถามที่ผิด แต่คือคำถามที่ความเหงาส่งมาให้เรา เพื่อให้เราหยุดและเริ่มฟังเสียงในใจตัวเองอย่างแท้จริง ในทางธรรม พระพุทธเจ้าทรงไม่สอนให้หนีจากทุกข์ แต่สอนให้รู้เท่าทันทุกข์ และใช้ทุกข์เป็นเครื่องมือแห่งปัญญา ด้วยหลักที่เรียกว่า อริยสัจสี่ คือความจริงอันประเสริฐที่เปิดเผยธรรมชาติของทุกอย่างลึกซึ้ง ทุกข์ เรารู้สึกเหงา เจ็บปวด รู้สึกขาดอะไรบางอย่าง สมุทัย ความเหงานี้มีเหตุปัจจัย อาจเกิดจากความยึดติด ความคาดหวัง การเปรียบเทียบ หรือการไม่เข้าใจตนเอง นิโรธ ทุกข์นี้มีทางดับ เมื่อเราวางการยึดมั่น ถือมั่นได้ มรรคมีหนทางดับทุกข์ นั่นคือการเจริญปัญญา มีสติ มีสมาธิ และใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจ ความเหงาจึงไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นบทเรียน มันคือกระดิ่งที่เตือนว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะหันมารู้จักหัวใจตัวเองจริงๆ จิตใจเราต้องการอะไร เราโหยหาความรักหรือแค่กลัวความว่างเปล่า เรารักตัวเองเป็นหรือยังก่อนจะรอให้ใครมารักเรา คำถามเหล่านี้ ถ้าเราไม่เงียบเราจะไม่มีวันได้ยิน ความเหงาจึงมีคุณค่า เพราะมันเปิดพื้นที่ว่างให้เรากลับมานั่งคุยกับตัวเอง ต้นเป็นชายหนุ่มที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีเพื่อนร่วมงานมากมาย แต่พอกลับถึงบ้าน เขากลับรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่ไม่มีใคร เขาพยายามแก้ความเหงาด้วยการออกไปสังสรรค์ทุกเย็น หลีกเลี่ยงการอยู่คนเดียว แต่เมื่อไฟดับลง ห้องเงียบลง หัวใจก็ยังเปล่าเปลี่ยวเหมือนเดิม วันหนึ่ง เขาบังเอิญเปิดเจอคลิปบรรยายหลักธรรม เกี่ยวกับอริยสัจสี่ เขาจึงเริ่มจดบันทึกถึงสิ่งที่เขากำลังรู้สึกอย่างซื่อสัตย์ เริ่มเฝ้าสังเกตว่า อะไรในใจเขาที่ทำให้เขาไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ เขาพบว่าเขากลัวการถูกลืม กลัวว่าถ้าเขาหายไป จะไม่มีใครคิดถึง แต่เมื่อเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน ฝึกนั่งเงียบๆวันละ สิบห้า นาที อ่านหนังสือ พูดคุยกับใจตัวเองอย่างจริงใจ เขาพบว่าเขาไม่ได้ต้องการใครมาตอบคำถามนั้นให้ เพราะหัวใจของเขาเองคือคำตอบที่เขาตามหามานาน ข้อเตือนใจ อย่ามองความเหงาเป็นศัตรู อย่าตัดสินมันว่าเป็นความอ่อนแอ แต่จงมองว่ามันคือภาวะชั่วคราว ที่แสดงว่าใจเรายังไม่ได้รับความเข้าใจ และเมื่อเราเริ่มรู้จักใจตัวเอง เราไม่เพียงแค่หายเหงา แต่เราจะหายหลงจากการวิ่งตามสิ่งภายนอก และกลับมายืนได้อย่างมั่นคงจากภายใน บทสรุปในหัวข้อนี้ ความเหงาอาจดูเหมือนหลุมลึกของความเปล่าเปลี่ยว แต่ถ้าเรากล้าหย่อนใจลงไป เราจะพบว่าที่ก้นหลุมแห่งความเหงานั้น มีแสงแห่งความเข้าใจตัวเองส่องอยู่เสมอ และเมื่อเรารู้จักใจตัวเองได้อย่างแท้จริง เราจะไม่ต้องวิ่งหาใครมาเติมเต็ม เพราะความรัก ความเข้าใจ และความอบอุ่นจะเริ่มต้นจากตัวเราเอง สาม ความเหงาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือพื้นที่ของการเติบโต ในสายตาของสังคมยุคนี้ ความเหงามักถูกตีตราว่าเป็นจุดอ่อน ใครที่เหงาก็มักถูกมองว่าขี้เหงา เปราะบาง หรืออยู่คนเดียวไม่เป็น หลายคนเลยต้องพยายามแสร้งว่าตัวเองเข้มแข็ง โพสต์ภาพยิ้ม โพสต์กิจกรรมมากมาย เพื่อกลบความรู้สึกภายใน แต่ในความเป็นจริงเบื้องหลังรอยยิ้มเหล่านั้น อาจมีหัวใจที่กำลังร้องไห้เงียบๆกับตัวเองก็ได้ แต่ในทางธรรม ความเหงาไม่ใช่เครื่องหมายของความอ่อนแอเลย ในทางกลับกัน มันคือสัญญาณว่าจิตใจเรากำลังเรียกร้องการเติบโต เรียกร้องความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพียงแค่การปลอบประโลมผิวเผิน ความเหงาคือห้องเรียนแห่งใจ ความเหงาคือช่วงเวลาที่ใจเงียบพอจะฟังเสียงภายใน เป็นจังหวะที่เรามีโอกาสมองลึกเข้าไปในจิตของตัวเอง ลองถามดูว่า เรากำลังกลัวอะไร เราพยายามพิสูจน์คุณค่าของตัวเองอยู่หรือเปล่า เรารู้สึกว่าเราไม่พอ เพราะอะไร คำถามเหล่านี้อาจไม่มีใครตอบให้ได้ แต่ความเหงาจะค่อยๆนำเราไปพบคำตอบ หากเราไม่หนีจากมัน ความเจ็บปวดเป็นครู และความเหงาคือห้องเรียน มีหลักธรรมข้อหนึ่งที่เหมาะกับการเข้าใจจิตใจขณะเหงา นั่นคือ อธิปไตยสาม หรืออำนาจภายในที่เราควรตั้งไว้เป็นใหญ่ หนึ่ง อัตตาอธิปไตย มีตนเป็นใหญ่ คือการไม่รอให้ใครมาเยียวยาเรา แต่เริ่มดูแลใจตนเอง ตั้งมั่นอยู่กับความจริง สอง โลกธรรมอธิปไตย ไม่หวั่นไหวต่อคำชื่นชม หรือการปฏิเสธจากโลก ความเหงาสอนให้เรารู้ว่า ชื่อเสียงหรือการยอมรับจากคนอื่นนั้นไม่จีรัง สาม ธรรมาธิปไตย ให้ธรรมเป็นหลักนำทาง ขณะที่ใจว่างเปล่าและเหนื่อยอ่อน แสงธรรมจะเป็นเหมือนแสงเทียนที่นำทางในห้องมืด ยิ่งเราเหงา เรายิ่งมีโอกาสฝึกสามข้อนี้ให้มั่นคงขึ้น เพราะไม่มีเสียงภายนอกมารบกวน มีแต่ความเงียบที่เปิดพื้นที่ให้เราพัฒนาความมั่นคงภายใน ความเหงาคือห้องเงียบของปัญญา พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ผู้ใดสงัดย่อมเห็นธรรม การอยู่คนเดียวในความสงบ สงัด ไม่ใช่การตัดขาด แต่คือการหันกลับมาพบกับหลักธรรมในใจ พระมหากัสสปะเป็นตัวอย่างของพระที่ชอบความสงบวิเวก ท่านอยู่ในป่าห่างไกลผู้คนเพื่อให้จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน ความว่างเปล่าไม่ใช่สิ่งน่ากลัวสำหรับท่าน แต่เป็นประตูสู่ความตื่นรู้ หากใจเราสงบพอจะอยู่กับความเหงา โดยไม่ดิ้นรนหนี เราจะเริ่มเห็นว่าความเหงาไม่ได้มีไว้ให้เราทน แต่มีไว้ให้เรารู้ทัน และใช้เป็นเครื่องมือในการเติบโต สรุปข้อคิด ความเหงาไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือช่วงเวลาที่ชีวิตพาเรากลับมาซ่อมแซมภายใน กลับมาเติมสิ่งที่ขาด โดยไม่ต้องรอให้ใครมาเติมให้ เพราะแท้จริงแล้ว สิ่งที่เราตามหาจากภายนอกมาทั้งชีวิต อาจเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจเราตั้งแต่ต้น ดังนั้น หากวันนี้คุณรู้สึกเหงา จงอย่าตัดสินตัวเองว่าคุณอ่อนแอ แต่จงขอบคุณที่ใจของคุณ ซื่อตรงพอที่จะบอกความจริงกับคุณ และจงใช้ช่วงเวลาเหล่านี้เพื่อฝึกใจให้แข็งแกร่งอย่างแท้จริง สี่ ความเหงาเตือนว่าเราขาดความสัมพันธ์ที่มีความหมาย คนเราทุกคนล้วนต้องการความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ ความรัก ความผูกพันในครอบครัว หรือแม้กระทั่งความเข้าใจจากใครสักคน แต่ในความเป็นจริงของชีวิตยุคปัจจุบัน เรากลับพบว่าผู้คนจำนวนมากอยู่ร่วม แต่ไม่เคยเชื่อมโยง มีคนมากมายอยู่รอบตัว แต่กลับรู้สึกเดียวดายจนแทบหายใจไม่ออก ความเหงาในที่นี้ จึงไม่ใช่เพียงแค่การอยู่คนเดียว แต่คือการที่ใจเรารู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ หรือเห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ความสัมพันธ์ที่แท้จริง คือการเชื่อมโยงด้วยใจ ไม่ใช่เพียงอยู่ใกล้กันทางกาย ในทางจิตวิทยามีแนวคิดหนึ่งที่เรียกว่า ความสัมพันธ์ที่มีความหมาย ซึ่งหมายถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เราได้เป็นตัวเอง โดยไม่ต้องสวมหน้ากาก ไม่ต้องฝืนยิ้ม ไม่ต้องเก็บซ่อนน้ำตา ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน ความเหงาเกิดขึ้นเมื่อเราขาดสิ่งนี้ แม้จะมีเพื่อนมากมาย มีครอบครัว มีคนรัก แต่ถ้าใจรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเราเลย เราก็ยังคงเหงา ยังคงว่างเปล่า และยังคงรู้สึกเหมือนตัวคนเดียวในโลก พระพุทธเจ้าตรัสว่า กัลยาณมิตร คือทั้งสิ้นแห่งพรหมจรรย์ หมายความว่าการมีเพื่อนดี เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตที่มีธรรม กัลยาณมิตร คือ ผู้ที่มีความหวังดีต่อกัน เตือนกันด้วยเมตตา แนะนำกันด้วยปัญญา อยู่ใกล้แล้วใจสงบ ไม่หวาดกลัว ไม่เหนื่อยอ่อน แต่ในความเป็นจริง กัลยาณมิตรไม่ได้หาเจอโดยง่าย และบางครั้งเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับคนมากมาย ที่ไม่ได้เป็นมิตรจริงๆ จึงไม่แปลกที่ความเหงาจะค่อยๆก่อตัวขึ้น แม้อยู่ในบ้านที่มีคนเต็มไปหมด ตัวอย่างจากชีวิตจริงของโอ หญิงสาววัยทำงาน ที่มีเพื่อนร่วมงานหลายสิบคน มีคู่รัก มีครอบครัว แต่เธอกลับรู้สึกว่าไม่มีใครรับฟังเธอจริงๆ ทุกครั้งที่เธอเศร้า หรือเหนื่อยล้า เธอมักถูกบอกว่า อย่าคิดมาก ต้องเข้มแข็ง หรือเธอสบายอยู่แล้วนี่ แม้ทุกคำพูดเหล่านั้นจะดูดี แต่เธอกลับรู้สึกว่าไม่มีใครมองเห็นความเหนื่อยล้าในใจของเธอเลย นั่นคือความเหงาแบบลึกที่สุด เหงาท่ามกลางผู้คน วันหนึ่งเธอได้ลองไปเข้ากลุ่มปฏิบัติธรรม เธอได้พบผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งที่นั่งฟังเธอพูดโดยไม่ขัด ไม่ตัดสิน ไม่เร่งให้เธอดีขึ้นอย่างรวดเร็ว แค่เพียงฟังเธออย่างเงียบๆด้วยเมตตา วันนั้นโอร้องไห้อย่างปลดปล่อย และเธอบอกว่านี่คือครั้งแรกในรอบหลายปีที่รู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เพราะเธอได้เจอความสัมพันธ์ที่มีความหมาย คือการมีใครสักคนอยู่ตรงนั้น ด้วยความเข้าใจไม่ใช่แค่ด้วยคำปลอบใจ การสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย เริ่มจากการรู้จักใจตัวเอง ก่อนที่เราจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใคร เราต้องหัดมีความสัมพันธ์ที่ดีกับใจของเราเองก่อน ต้องกล้ายอมรับความรู้สึกของตัวเอง ต้องกล้าอยู่กับความเปราะบางโดยไม่ซ่อน และต้องกล้าพูดกับตัวเองด้วยเมตตา เหมือนที่อยากให้คนอื่นพูดกับเรา เมื่อเรามีพื้นที่ภายในที่อบอุ่น เราจะดึงดูดผู้คนที่อบอุ่นเช่นเดียวกัน เราจะเลือกคบคนที่เสริมพลัง ไม่ใช่คนที่ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง และเมื่อวันหนึ่งมีใครที่ฟังเราอย่างลึกซึ้ง เราก็จะรู้จักฟังกลับอย่างลึกซึ้งเช่นกัน สรุปข้อคิดคือ ความเหงาไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือเสียงเรียกจากหัวใจที่อยากมีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ ไม่ใช่แค่จำนวนคนที่อยู่รอบตัว แต่คือใครที่ทำให้เรากล้าเป็นตัวเอง และยังรักเราในแบบนั้น ดังนั้นจงฟังความเหงาให้ดี เพราะมันอาจกำลังบอกว่าถึงเวลาแล้ว ที่จะหันกลับมารู้จักใจตัวเอง และเริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง ไม่ใช่จากภายนอกเท่านั้น แต่เริ่มต้นจากความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับหัวใจของเราเอง ห้า ความเหงาคือประตูแห่งปัญญา หากเราฝึกอยู่กับมันอย่างมีสติ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังของผู้คน โฆษณา ความเร่งรีบ และความบันเทิง ความเงียบกลายเป็นสิ่งหายาก และเมื่อความเงียบมาพร้อมกับความเหงา มันยิ่งน่ากลัวสำหรับหลายคน เหมือนเรากำลังหลงทางในห้องมืดโดยไม่มีไฟฉาย แต่ในทางธรรม ความเหงาและความเงียบไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง แต่คือประตูแห่งปัญญา เพราะเมื่อไม่มีเสียงอื่นมารบกวน เราจะเริ่มได้ยินเสียงของตัวตนที่แท้จริง และหากเราอยู่กับมันอย่างมีสติ เราจะไม่เพียงแค่ทนกับความเหงา แต่จะเติบโตจากมันอย่างงดงาม ความเหงาคือพื้นที่ว่างให้สติเติบโต พระพุทธเจ้าสอนเรื่องโยนิโสมนสิการ การใคร่ครวญอย่างถูกต้อง ซึ่งหมายถึงการมองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง โดยไม่หลงตามอารมณ์ ในช่วงเวลาที่เรากำลังเหงา หากเราเพียงรู้ทัน ความรู้สึกนั้น ด้วยสติไม่ผลักไส ไม่ยึดติด เราจะเริ่มเห็นว่า แท้จริงแล้ว ความเหงาเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว เหมือนเมฆที่ลอยผ่าน ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ได้อยู่ถาวร เมื่อเราฝึกสติ ฝึกอยู่กับลมหายใจทีละขณะ ความเหงาจะไม่กลายเป็นหลุมดำที่ดูดเราลงไป แต่มันจะกลายเป็นครูผู้เงียบขรึม ที่สอนเราให้รู้เท่าทันจิตใจตนเอง พระมหากัสสปะเป็นพระอรหันต์ผู้เลื่องชื่อเรื่องความวิเวก ท่านเลือกอยู่อย่างสันโดษในป่า ไม่คลุกคลีหมู่คณะ แม้จะมีพระสงฆ์จำนวนมากในสมัยพุทธกาล ท่านก็ยังเลือกปลีกวิเวกเพื่อฝึกจิต เพราะท่านเข้าใจว่า ความว่างไม่ได้แปลว่าความว่างเปล่า แต่คือพื้นที่ให้จิตใจได้เติบโตเป็นอิสระ และในความวิเวกที่คนทั่วไปอาจเรียกว่าเหงา พระมหากัสสปะกลับได้บ่มเพาะสติและปัญญาจนเข้าถึงความพ้นทุกข์ ตัวอย่างจากชีวิตของเมย์ หญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ต้องย้ายไปทำงานต่างจังหวัดคนเดียว ห่างจากครอบครัว เพื่อนฝูง และคนรัก ความเหงาเล่นงานเธออย่างหนัก เธอรู้สึกไร้ค่า ไม่มีกำลังใจ ไม่มีใครให้พูดคุย ในคืนหนึ่ง เธอเปิด YouTube เจอคลิปเจริญสติพื้นฐาน เธอลองฝึกนั่งเงียบๆสิบนาทีต่อวัน แค่รู้ลมหายใจเข้าออก เธอพบว่าความคิดฟุ้งซ่านลดลง ความเหงายังอยู่แต่ไม่ทำให้เธอจมลงอีกต่อไป เธอเริ่มเข้าใจว่าความเหงาไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือสัญญาณว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะฝึกใจให้มั่นคงจากภายใน ไม่ต้องรอคนอื่น ไม่ต้องพึ่งความสนุก ไม่ต้องหนีไปจากความรู้สึกนั้น ฝึกอยู่กับความเหงาอย่างมีสติ ต้องเริ่มจาก หนึ่ง ยอมรับว่าความเหงาเป็นธรรมดา เหงาไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ เหงาแปลว่าคุณยังเป็นมนุษย์ สอง ฝึกเจริญสติทีละนิด เริ่มจากลมหายใจ หรือนั่งเงียบวันละห้านาที สาม ไม่ผลักไสความเหงา ไม่ต้องรีบทำให้มันหาย เพียงแค่รู้ว่ามันมา แล้วก็ปล่อยให้มันไป สี่ เขียนบันทึกความรู้สึก เขียนอย่างตรงไปตรงมา แล้วจะเห็นว่า ภายในใจเรามีความอ่อนโยนที่รอการฟังอยู่เสมอ สรุปข้อคิด ความเหงาไม่ใช่พื้นที่ว่างเปล่า แต่คือสนามฝึกใจที่แท้จริง หากเราฝึกอยู่กับมันด้วยสติ ไม่ผลักไส ไม่กลัวมัน เราจะเริ่มเห็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือ ใจของเราเอง และเมื่อเรารู้จักใจตนเองอย่างแท้จริง ไม่เพียงแต่ความเหงาจะเบาบางลง แต่เรายังจะพบปัญญาอันลึกซึ้งที่พร้อมนำทางชีวิตของเราในทุกก้าว หก วิธีฝึกใจให้แข็งแรงท่ามกลางความเหงา ความเหงาเป็นประสบการณ์ที่หลายคนต้องเผชิญในชีวิต แม้จะเป็นความรู้สึกที่ท้าทาย แต่หากเราสามารถจัดการและฝึกใจให้แข็งแรง ก็จะช่วยให้เราก้าวผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อไปนี้คือวิธีที่คุณสามารถนำไปปรับใช้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจเมื่อเผชิญกับความเหงา หนึ่ง ยอมรับและรับรู้ความรู้สึกของตนเอง การปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงความเหงาอาจทำให้ความรู้สึกนั้นยิ่งรุนแรงขึ้น การยอมรับว่าความเหงาเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์จะช่วยให้คุณจัดการกับมันได้ดีขึ้น สอง ฝึกสติและสมาธิ การฝึกสติช่วยให้คุณอยู่กับปัจจุบันและลดความฟุ้งซ่าน การนั่งสมาธิหรือการหายใจเข้าออกอย่างมีสติจะช่วยให้จิตใจสงบและเข้มแข็งขึ้น สาม มองโลกในแง่ดี การพยายามมองหาด้านบวกในสถานการณ์ต่างๆ จะช่วยเสริมสร้างจิตใจให้เข้มแข็งและลดความรู้สึกเหงา สี่ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจและลดความรู้สึกเหงา ห้า ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การมีเป้าหมายในชีวิตจะช่วยให้คุณมีทิศทางและความมุ่งมั่น ซึ่งจะช่วยลดความรู้สึกว่างเปล่าและเหงา หก ลดการยึดติดกับอดีต การปล่อยวางอดีต แล้วมุ่งเน้นที่ปัจจุบัน จะช่วยให้จิตใจเข้มแข็ง และพร้อมรับมือกับความเหงา เจ็ด สร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย การเชื่อมต่อกับผู้อื่นและสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ช่วยลดความรู้สึกเหงาลงได้ แปด ใช้เทคโนโลยีในการเชื่อมต่อ การใช้เทคโนโลยีเพื่อสื่อสารกับเพื่อนหรือครอบครัวจะช่วยให้คุณรู้สึกเชื่อมโยงและลดความเหงาได้ เก้า เขียนบันทึกความรู้สึก การจดบันทึกช่วยให้คุณระบายความรู้สึกและสะท้อนความคิดของตนเอง ซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าใจและจัดการกับความเหงาได้ดีขึ้น สิบ ปลดปล่อยความทุกข์ใจ การพูดคุยกับเพื่อนสนิท หรือผู้ที่คุณไว้วางใจจะช่วยให้คุณระบายความรู้สึก และได้รับกำลังใจในการต่อสู้กับความเหงา การฝึกใจให้แข็งแรงท่ามกลางความเหงาเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ด้วยการปฏิบัติตามวิธีการเหล่านี้ คุณจะสามารถเสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจและก้าวผ่านความเหงาไปได้ เจ็ด บทสรุป ความเหงาไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นเรื่องธรรมดาของใจมนุษย์ ในเส้นทางชีวิตของมนุษย์ทุกคน ความเหงาเป็นสิ่งที่แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อเรารับรู้ถึงการขาดการเชื่อมโยงหรือความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับผู้อื่น อย่างไรก็ตาม สังคมมักจะตีตราความเหงาในแง่ลบ ทำให้ผู้ที่รู้สึกเหงารู้สึกอับอายหรือคิดว่าตนเองมีปัญหา แต่แท้จริงแล้ว ความเหงาเป็นประสบการณ์ที่ธรรมดาและเป็นสากลของมนุษย์ทุกคน ความเหงาเป็นสัญชาตญาณที่มีมาแต่ดั้งเดิม จากมุมมองทางจิตวิทยาและชีววิทยา ความเหงาไม่ได้เป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นสัญชาตญาณที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อความอยู่รอดของมนุษย์ ในอดีต มนุษย์มีการพึ่งพากันและกันในการล่าสัตว์ หาอาหาร และป้องกันตนเองจากภัยอันตราย ความเหงาจึงเป็นสัญญาณเตือนให้เราตระหนักถึงความจำเป็นในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์กับผู้อื่น เพื่อความปลอดภัยและความอยู่รอดของตนเอง ความเหงาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์ การรู้สึกเหงาไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอหรือมีปัญหา แต่เป็นการสะท้อนถึงความต้องการทางสังคมที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของมนุษย์ทุกคน ความเหงาเป็นเพียงสัญญาณที่บอกเราว่า เรากำลังต้องการการเชื่อมโยงกับผู้อื่น ดังนั้น การยอมรับความเหงาและเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับความรู้สึกนี้ได้อย่างมีสติ การจัดการกับความเหงาอย่างสร้างสรรค์ เมื่อเรายอมรับว่าความเหงาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราสามารถใช้มันเป็นโอกาสในการพัฒนาตนเอง การฝึกสติ การทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สามารถช่วยเติมเต็มความรู้สึกว่างเปล่า และสร้างความสุขจากภายในได้ นอกจากนี้ การเปิดใจและสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับผู้อื่น จะช่วยลดความเหงา และเพิ่มความสุขในชีวิตได้อย่างมีนัยสำคัญ สรุปแล้ว ความเหงาไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงหรือปกปิด แต่เป็นประสบการณ์ที่ธรรมดา และเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ การยอมรับและเข้าใจความเหงา จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับมันได้อย่างมีสติ และใช้มันเป็นโอกาสในการรู้จักตัวเองเพื่อการพัฒนาเรียนรู้และเติบโต ดังนั้น หากคุณรู้สึกเหงา จงอย่ารู้สึกผิด แต่จงใช้มันเป็นแรงผลักดัน ในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และค้นหาความสุขจากภายในใจของคุณเอง